แต่ยางตรงนี้มันไม่มีนะครับ ยางตรงนี้เดี๋ยวเราไปหายางอะไรมาใส่ก็ได้นะครับ นี่นะครับรองเท้าเก่านี่นะครับ ผมก็ตัดจึ๊ก จึ๊ก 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 จึ๊กนะครับ ผมก็เอามาตรงนี้ยางไม่มีนะครับ ผมก็ใช้รองเท้าเก่า เข้ามา ไม่ต้องไปใช้ <laughs> ใส่ เดี๋ยวตัดอีกนิดหนึ่ง นี่นะครับก็
มีข้างเดียวนี่ว่าเมืองไทยเข้ามา
ปุ๊บ
เออนี่ไงนี่ไง
มันก็จะเสียงไม่ดังนะครับ มันไม่ชนเหล็กก็ใช้ได้นะ
แล้วหัวหน้าจักรเดินสักรอบนี้แม่งก็จะขาดเนี่ย
เอา
<laughs>
นี่ครับ
เดี๋ยวเอาไปช้อนอะไรเดี๋ยวเราใส่ช้อนอะไร
เดี๋ยวเช้าอ่ะหนูดันเหมือนท่วมมึงเนี่ย
สองคนนี้ไป
สองคนนี้กอก
ลูกกะเล
เนี่ยมันได้
เอางาน
มาจากบ้านไอ้น้องอ่ะ
ก็
ดูนู่นน่ะไอ้กองเครื่องมืออ่ะ กองเครื่องมือนี่
เอาไปรองเท้านะครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่ตรงนี้
โอ้ยมันไม่มีทุกวันหรอก
ไอ้มันช้อนทุกวัน แต่วันไหนน้อยมันก็หายป้าช้อนมันก็ไม่ต้องช้อน
ไอ้นี่ เอามันกระเป๋ากระโดงมันลำบาก
นี่ก็ลองให้เสร็จแล้วนะครับ รองเท้าใช้รองเท้าแทนนะครับ รองเท้าก็ใช้ได้นะครับ ใช้แทนกันได้นะครับ นี่ก็ เสร็จเรียบร้อย เวลาเราเอาจักรไว้ข้างนอก เวลากลางคืนเราก็ เอากระสอบคลุมไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้เผื่อฝนตกนะครับ